สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวนอกสถานที่นะครับมา ติดตามดูลูกค้านะครับซื้อ โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับไปใส่กับยันม่าสี่สิบห้าแรงม้านะครับขนาดเมตรแปดสิบนะฮะ นะฮะลักษณะดินในการปั่นนะครับละเอียดพอสมควรเลยนะครับ เบาแรงรถนะฮะ ฟังเสียงจากเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องเร่งมากนะครับ งานละเอียดปั่นดีนะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับกำแพงเพชรนะครับ มีจำหน่ายให้ลูกค้าแล้วนะครับมีทั้งขนาดเมตรหกเมตรแปดเมตรเก้านะครับสองเมตรสองเมตรยี่สิบนะครับ นะฮะ อันนี้เพิ่งซื้อสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ แล้วก็ลงงานเลยนะครับ นะฮะปั่นนาน้ำก็ได้นะครับปั่นดินแห้งก็ได้นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะฮะสำหรับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ ทุกตัวนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับ ระบบเฟืองหัวเกียร์นะครับเป็นแบบเฟืองเฉียงนะครับ เป็นเฟืองใบสีไดหมูนะฮะเป็นเฟืองเฉียงนะครับ ปั่นงานละเอียดนะฮะเบาแรงรถนะครับ งานออกมาสวยเลยฮะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับโอเคครับสวัสดีครับ